รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโควิดนะครับ และวันนี้ <coughs> ครูเปาก็จะพานักเรียนมาดูในเรื่องของการอ่านนะครับ ซึ่งการอ่านนั้นสามารถแบ่งเป็นได้สองประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในใจหรืออ่านออกเสียง และการอ่านนั้นก็จะมีพวกเป็นพวกตีความ ขยายความ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ร้อยกองนะครับ นับว่าเป็นการอ่านเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ต่อมา เดี๋ยวจะให้ครูต้ามาสอนแทนนะครับ ซึ่งครูต้านั้นก็มีความรู้ความสามารถไม่ต่างจากครูเปาเลย นะครับ แต่ครูต้ามาสอนนั้นครูเปาก็จะอยู่ควบคู่กันตลอดเวลาไม่หนีไปไหนนะครับ ฝากให้นักเรียนทุกๆคนไม่ว่าจะโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี หรือนักเรียนโรงเรียนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือระดับชั้นอื่นก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการอ่านได้เช่นเดียวกัน นะครับ ลำดับต่อมาขอเชิญครูต้านะครับ เข้ามาสอนในเรื่องของการอ่านเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านจับใจความนะคะ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์แบบไลฟ์สดครั้งแรกที่เราได้พบกันนะคะ กับครูค่ะ ครูมีชื่อว่าครูอิงอรคงสวรรค์ค่ะ หรือครูต้านั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการอ่านจับใจความนะคะ การอ่านการอ่านจับใจความหมายถึงอะไร คือการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆ ไว้ในในย่อหน้านั้นๆค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญ เป็นการอ่านงานเขียนอย่างละเอียด เพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริงที่นำเสนอ รวมถึงทัศนะ ข้อคิดเห็น อารมณ์ น้ำเสียงของผู้เขียนที่มีต่อเรื่องราวที่นำเสนอค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่หลักการจับใจความสำคัญนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ หนึ่งนะคะ ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน สอง อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ คือการการอ่านโดยกวาดสายตาไปอย่างทั่วบทความนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องอ่านอย่างละเอียดค่ะ สาม เราต้องมาตั้งคำถามค่ะว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไรนะคะ และสี่ค่ะ นำสิ่งที่สรุปได้นะคะ มาเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญในสำนวนของตนเองค่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกับครูได้นะคะในใจค่ะ ผีเสื้อกลางวัน หรือเรียกอีกชื่อว่าแมลงแห่งแสงแดด เป็นสัตว์เลือดเย็นชนิดหนึ่ง ในร่างกายไม่มีกลไกที่ทำให้อุณหภูมิคงที่ได้ ดังนั้น เมื่อถึงฤดูหนาวหรืออากาศเย็น ผีเสื้อกลางวันจึงต้องอบอุ่นร่างกายด้วยการผึ่งแดด เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น และสามารถบินได้ โดยจะเกาะตามพื้นดินหรือก้อนหินที่มีแสงแดด และแผ่ปีกออกไปทั้งสองข้าง ให้ปีกสัมผัสกับแสงแดดมากที่สุด ค่ะ ในบทความนี้นะคะ มาดูกันว่า มาดูกันว่า ใครทำอะไรนะคะ ใครก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อนั้นทำอะไร ผีเสื้อนั้นผึ่งแดดค่ะ เวลาไหน เมื่อถึงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อ เพื่อต้องการอบอุ่นร่างกายนะคะ เพื่อที่จะสามารถบินได้ค่ะ เราจึงมาสรุปเป็นใจความสำคัญของบทความนี้นะคะ ได้ว่าเมื่อถึงฤดูหนาว ผีเสื้อกลางวันจะอบอุ่นร่างกายด้วยการผึ่งแดด เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นและสามารถบินได้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ตำแหน่งของใจความสำคัญนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ตำแหน่ง คือ ใจความสำคัญอยู่ต้นข้อความ ใจความสำคัญอยู่กลางข้อความ และใจความสำคัญอยู่ท้ายข้อความค่ะ มีวิธีการ สังเกตและแยกประเภทยังไงนะคะ ก็คือใจความสำคัญอยู่ต้นข้อความทำหน้าที่เป็นประโยคนำเพื่อบอกเรื่องราว แล้วจึงมีข้อความอธิบายรายละเอียดสนับสนุนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยจะมีคำสังเกตนะคะที่จะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นข้อความหรือว่ารายละเอียดที่สนับสนุนใจความหลักนะคะ ก็คือคำว่า เพราะ จึง ได้แก่ เช่น เป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ ใจความสำคัญอยู่กลางข้อความ ก็คือการที่ผู้เขียนนะคะ กล่าวเกริ่นนำเพื่อเชื่อมโยงเข้าหาใจความสำคัญ แล้วจึงมีการอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม ค่ะ ก็คือจะมีในบทความนั้นนะคะ จะมีการเขียนกล่าวเกริ่นนำมาก่อนค่ะ ว่าเราพูดถึงเรื่องนี้ที่มาความสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร แล้วจึง เขียนเป็นใจความสำคัญหลักนะคะ แล้วในส่วนของท้ายท้ายบทความนะคะ ก็จะเป็นการเขียนแบบบอกรายละเอียดของเรื่องนั้นเพื่อสนับสนุนบทความนี้ค่ะ ก็เปรียบกับการเขียนเรียงความนะคะ ที่จะมีส่วนนำ ส่วนเนื้อหา และก็ส่วนสรุปนั่นเองค่ะ ค่ะ ใจความสำคัญอยู่ท้ายข้อความนะคะ คือวิธีการนำเสนอที่ผู้เขียนมุ่งให้รายละเอียดเหตุผลของการนำเสนอ แล้วจึงสรุปประเด็นสำคัญไว้ตอนท้ายของข้อความค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ใจความสำคัญอยู่ต้นข้อความนะคะ ครูจะอ่านบทความนี้ไปพร้อมๆกัน และให้นักเรียนเนี่ยอ่านไปพร้อมๆกันในใจได้ค่ะ กำแพงพระนครแต่เดิมนั้นเป็นเพียงเนินดินที่ถมไว้สูงเป็นกำแพง ต่อมาในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงได้ก่อกำแพงอิฐเสริมขึ้นบนกำแพงดินเดิม ดังจะเห็นได้จากร่องรอยรากฐานกำแพงอิฐที่เหลืออยู่บนเนินดินที่สูงกว่าระดับปกติ ตั้งแต่ สอง เมตรถึง สาม เมตร ตัวเชิงเทินดินเป็นฐานกำแพงตั้งกว้างอย่างน้อย สิบหก เมตร กำแพงหนา สี่ เมตรเศษ โดยก่อเป็นผนังสองด้าน แล้วถมดินกับอิฐหลักหักไว้ตรงกลาง มีความสูงเชิงกำแพงถึงปลายใบเสมาประมาณ หก เมตร ค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะคะ หลัง เอ่อ ตัวหนังสือที่เป็นตัวสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นใจความสำคัญของบทความนี้ที่ ทำหน้าที่อยู่ที่ต้นข้อความนี้นะคะ สังเกตได้จากคำไหนที่รู้ว่าเป็นรายละเอียด ก็คือคำว่าดังนั่นเองค่ะ หลังคำว่าดังเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นการบอกรายละเอียดนะคะ ว่าของกำแพงนี้เนี่ย มีความสูงเท่าไหร่ มีความหนาของกำแพงเท่าไหร่ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นส่วนที่สนับสนุนให้ นักเรียนรู้ว่านี่คือเป็นใจความสำคัญของกำแพงที่บอกเรื่องราวของกำแพงแต่เดิมนี้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ใจความสำคัญอยู่กลางข้อความค่ะ อย่างที่ครูได้บอกไปนะคะว่าใจความสำคัญที่อยู่กลางข้อความเนี่ยในส่วนส่วนแรกของบทความนะคะก็จะเป็นการกล่าวเกริ่นนำว่าที่มาที่ไปของบทความนี้กล่าวถึงเรื่องอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะบอกใจความสำคัญไว้ที่ตรงกลางและในส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะในส่วนท้ายเนี่ยค่ะก็จะเป็นการบอกรายละเอียดบอก ส่วนประกอบของบทความนี้นั่นเองค่ะ มาดูที่บทความนี้นะคะ การที่คนปิดทองท่านพระครูวัดฉลองเป็นปีแรกเป็นแรกที่จะเกิดประเพณีปิดทองคนเป็นๆเหมือนเช่นพระพุทธรูปหรือเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นธรรมดาที่กิตติศัพท์จะเลื่องระบือเกียรติคุณของท่านพระครูวัดฉลองแพร่หลาย จนนับถือกันไปทั่วทุกเมืองทางตะวันตก ใช่แต่เท่านั้นแม้จนในเมืองปีนังอันเป็นอาณาเขตของอังกฤษคนก็พากันนับถือท่านพระครูวัดฉลองเพราะ ที่เมืองปีนังพลเมืองมีไทยและจีนเชื้อสายไทยผู้ชายเรียกกันว่าบาบาหญิงเรียกกันว่ายอหยา ล้วนถือพระพุทธศาสนาอยู่เป็นอันมากเขาช่วยกันสร้างวัดและนิมนต์พระสงฆ์ไทยไปอยู่ก็หลายวัด แต่ในเมืองปีนังไม่มีพระเถระพวกชาวเมืองทั้งพระและคฤหัสถ์จึงสมมุติท่านพระครูวัดฉลองให้เป็นพระมหาเถระสำหรับเมืองปีนังค่ะในบทความนี้นะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นการกล่าวเกริ่นนำมาถึงการที่เขากล่าวว่า ในการปิดทองโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นการปิดทองพระพุทธรูปเอ่อหรือเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ในบทความนี้จะเป็นปีแรกที่เขาแบบปิดทองคนเป็นๆซึ่งก็คือ พระครูวัดฉลองนั่นเองค่ะ จนนับถือกันไปทั่วทุกหัวเมืองภาคตะวันตกนะคะตรงทะเลตะวันตกเขาก็เลยกล่าวมาใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าใช่แต่เท่านั้นค่ะแม้จนในเมืองปีนังอันเป็นอาณาเขตของอังกฤษคนก็พากันนับถือท่านพระครูพระฉลองกันอย่างแพร่หลายนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่าเพราะค่ะเพราะหลังจากตัวหนังสือสีแดงนะคะ ที่เมืองปีนังนะคะพลเมืองไทยมีเชื้อสายจีน เชื้อสายไทยนะคะที่เนี่ยในส่วนของตอนท้ายของบทความนี้นะคะก็จะเป็นการบอกรายละเอียดค่ะว่า ทำไมเขาถึง จักนับถือพระครูวัดฉลองนั่นเองค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ใจความสำคัญที่อยู่ท้ายข้อความนะคะ อย่างที่ครูได้บอกไปค่ะว่าใจความสำคัญที่อยู่ท้ายข้อความนี้ในการในบทความนี้นะคะก็จะมีการกล่าวเกริ่นนำบอกรายละเอียดของบทความนี้แล้วจึงมาเป็นสรุปประเด็นสำคัญไว้ที่ตอนท้ายข้อความนะคะดังตัวอย่างนี้ค่ะคือครูจะอ่านให้ฟังนะคะแล้วนักเรียนสามารถอ่านไปพร้อมๆกันได้ค่ะ การคาดผ้าแถบและห่มสบายเฉียงทับสำหรับชาวบ้านโดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยจะได้ทำอะไรหรูหราพิสดารที่จะพบว่าปักดิ้นหรือใช้ผ้าราคาแพงก็แทบจะไม่มีดังนั้นเมื่อจะดูที่ประดิษฐ์ประดอยตกแต่งหรูหราจริงๆก็ต้องดูผ้าห่มสบายเฉียงของเจ้านายชั้นสูง เรียกเป็นราชาศัพท์ว่าผ้าทรงสะพัก ผ้าทรงตาดเป็นภาษาเปอร์เซียแปลว่าทอมีทั้งตาดเงินตาดทองคือทอด้วยทองแล่งหรือคือแผ่นเงินชุบทองตัดเป็นเส้นเล็กๆนำมาทอกับเส้นไหม ถ้าไม่ได้ชุบทองก็เป็นตาดเงิน ผ้าตาดมีหลายชนิดตามลายทอหรือการปัก เช่น ทอเป็นลายหยักขึ้นลงก็เรียกว่าตาดคดกริช ถ้าเอาผ้าตาดมาปักด้วยปีกแมลงทับจริงๆ ก็เรียกว่าตาดปีกแมลงทับ การนุ่งผ้ายกห่มตาดถือเป็นเครื่องยกของฝ่ายใน เช่น ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเล่าถึงการแต่งกายในสมัยรัชกาลที่ห้าในหนังสือความทรงจำค่ะ ค่ะ จากบทความนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขากล่าวมาถึงการคาดผ้าและห่มสบายของคนธรรมดาและชนชั้นสูงในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการมีคำศัพท์เรียกต่างๆ มีการเรียกผ้าว่าเป็นทรงตาด แล้วก็มีทั้งตาดเงินตาดทอง ถ้าทำด้วยวิธีนี้ก็จะเรียกว่าตาดนี้ ทำด้วยวิธีนี้ก็จะเรียกว่าผ้าตาดอีกเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมาสรุปในตอนท้ายค่ะว่าเนี่ยการนุ่งผ้ายกห่มตาดนะคะ ถือเป็นเครื่องยกของฝ่ายในค่ะ นั่นเองนะคะ ค่ะ อ่า ครูจะให้นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ในบทความ ทำไมเป็น เดี๋ยว อ่า ค่ะ อริสโตเติลนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณเคยกล่าวเคย เคยกล่าวว่าโลกเป็นพิมพ์ผิดนะคะ นักเรียนขออภัยด้วยค่ะ อริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกโบราณนะคะ เคยกล่าวว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล มีดวงดาวต่างๆ รวมทั้งดวงอาทิตย์ โคจรรอบโลก โคจรรอบๆ ส่วนสวรรค์อยู่นอกอวกาศ โลกอยู่ด้านล่าง น้ำอยู่บนโลก ลมอยู่เหนือน้ำ และไฟอยู่เหนือลมอีกทีค่ะ ค่ะ ในบทความนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนมาตอบค่ะว่า ครูก็ให้นักเรียนนะคะมาตอบค่ะว่าใจความสำคัญของบทความนี้อยู่ที่ส่วนไหนนะคะ อ่ะ ค่ะ ใจความสำคัญของบทความนี้นะคะ อยู่ที่ ส่วนนำค่ะ ก็คืออริสโตเติลนักปราชญ์ชาวกรีกนะคะ โบราณค่ะ เคยกล่าวว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเห็นไหมคะเนี่ยในท้ายบทความนี้นะคะ จะมีการบอกรายละเอียดต่างๆค่ะ ว่าเขาบอกว่ามีดวงดาวต่างๆรวมทั้งดวงอาทิตย์โคจรรอบๆ ส่วนน้ำอยู่นอกอวกาศเนี่ย ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่บอกรายละเอียด ค่ะว่าอริสโตเติลนะคะ เคยกล่าวว่าโลกนี้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่เป็นเฉลยนะคะ ค่ะ บทความต่อมานะคะ ในปัจจุบันเรามักจะพบโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ให้คนดื่มเครื่องดื่มที่ที่เป็นเครื่องดื่มเสริมอยู่เสมอ ซึ่งมีหลายประเภท หลายผลิตภัณฑ์ มีความจำเป็นและไม่จำเป็นต่อร่างกาย เครื่องดื่มนมก็เป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย เพราะมีส่วนประกอบของแร่ธาตุอาหารหลายอย่างได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ และวิตามิน แร่ธาตุอาหารดังกล่าวนะคะ จะไปช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย มีส่วนทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และมีพลานามัยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ จากบทความนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในตอนต้นเนี่ยเขาจะกล่าวมาว่าเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดมาว่าค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เรามักจะพบโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ในของคนให้ดื่มนมอยู่เสมอค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ใจความสำคัญก็อยู่ที่เครื่องดื่มนมเป็นเครื่องดื่มอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งเป็นส่วนกลางของข้อความนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ ซึ่งในตอนต้นนะคะ ในส่วนนำเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออในปัจจุบันนี้เราจะมักพบคนดื่มนะดื่มอาหารเสริมอยู่เสมอค่ะ ซึ่งก็คือนม แล้วหลังจากที่เป็นใจความสำคัญนะคะ จะมีคำว่าเพราะค่ะ เพราะมีส่วนประกอบของแร่ธาตุอาหารหลายอย่างได้แก่เนี่ยในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะสรุปได้ว่าข้อความนี้ใจความสำคัญอยู่ที่ส่วนกลางของข้อความนะคะ อ่าบทความต่อมาค่ะ การพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทย เพราะสภาพชนบทของเรายังต้องการพัฒนาในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำมาหากิน การประกอบอาชีพ ความเป็นอยู่ ปัญหาการขาดการศึกษาสาธารณสุขที่เหมาะสม ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งและความยากจน และมักจะเป็นวงจรที่มีปัจจัยหนึ่งที่เป็นสาเหตุของอีกปัจจัยหนึ่งเสมอค่ะ ค่ะ ในบทความนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายมากค่ะ ว่าใจความสำคัญนั้นอยู่ที่ส่วนต้นของข้อความนะคะ ก็คือการพัฒนาชนบทมีความจำเป็นและสำคัญยิ่งสำหรับประเทศไทยค่ะ สังเกตได้จากตรงไหน หลังใจความสำคัญนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าเพราะค่ะ ที่ครูบอกว่าเป็นคำสังเกต ในในส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของที่สนับสนุนใจความสำคัญหลักของบทความนั้นนั่นเองค่ะ บทความต่อมาค่ะ ความเครียดทำให้เพิ่มฮอร์โมนอะดรีนาลีนในเลือด ทำให้หัวใจเต้นเร็ว เส้นเลือดบีบตัว กล้ามเนื้อเขม็งตึง ระบบย่อยอาหารผิดปกติ เกิดอาการปวดหัว ปวดท้อง ใจสั่น แข้งขาอ่อนแรง ความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว ในบทความนี้นักเรียนคิดว่าใจความสำคัญนั้นอยู่ที่ส่วนไหนคะ อ่า ส่วนท้ายของข้อความนั่นเองค่ะ ก็คือความเครียดจึงเป็นตัวการให้แก่เร็ว ยังไงคะ ก็คือเห็นไหมคะว่าในส่วนในส่วนตอนต้นหรือในส่วนบทของบทความนี้นะคะ ในส่วนนำเนี่ยก็จะเป็นการบอกรายละเอียดทั้งนั้นเลยค่ะว่าความเครียดนี่เป็นมีอาการอย่างนี้ มีการปวดกล้ามเนื้ออย่างนี้ มีปวดท้องปวดใจสั่นเนี่ยคือเป็นในส่วนของรายละเอียดค่ะ เขาจึงมาสรุปในตอนท้ายนะคะว่าความเครียดค่ะจึงเป็นตัวการให้แก่เร็วนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ จบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้นักเรียน สักครู่นะคะ อยู่ไหนเอ่ย สำหรับงานในวันนี้นะคะ นักเรียนไปไหนแล้ว ให้นักเรียนเนี่ยอ่านเรื่องเช้าฮาเย็นเฮในหนังสือวิวิธภาษาม สาม นะคะ ตั้งแต่หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็ทำใบงานเรื่องการอ่าน จับใจความสำคัญนะคะ แล้วก็ครูเนี่ยก็จะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ และนักเรียนก็สามารถส่งมาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยค่ะ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์วันนี้นะคะ ก็จบการเรียนเพียงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ